เอาละคุณผู้ชมสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแค่อยากจะมาบ่นเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ไหนๆก็มาบ่นนะขอขายของหน่อยแล้วกัน ร้านไอตีเล่นครับ บริการเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ สัตว์เลี้ยงมีมากมายนะครับ ลองไป search หาดูนะครับ คุณผู้ชมลองไปหาดูนะ สัตว์เลี้ยงราคาถูกนะครับ ไปเราบ่นกันต่อนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้เนาะ มันแบบ แอบน่าเบื่อนะครับ ไม่แอบแหละ น่าเบื่อเลยนะครับ คุณผู้ชม ดูจากที่มันนะ อันนี้นะครับ ดูคุณผู้ชม ไอ้ที่บอกเมนูไอ้พวกนี้นะ ไอ้เจ้าของเจ้าหมูตัวเนี้ย มันบอกว่ามันต้องการอะไรนะครับ แล้วกว่าเราจะทำอาหารได้แต่บางทีนะคุณผู้ชม บางทีนะ ดับรอนะครับ ตอนนั้นผมทำอาหารนะรอ 20 นาทีนะครับ กว่ามันจะได้เนาะ แล้วก็บางทีอาหารแบบ ไม่ถูกรสปากกว่านี้ มันไม่ชอบ มันก็ให้ของแค่เนี้ย คุณผู้ชม รู้สึกว่าอัปเดตนี้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มันน่าเบื่อนะครับ เป็นอัปเดตที่น่าเบื่อมากนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ เดินไปใหม่ สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงมันคือเจ้าเฟอร์เรตเนาะ เนี่ย วิวรีวาร์ดแป๊บนึง สัตว์เลี้ยงก็คือ เฟอร์เรต ลด ไอ้เฟอร์เรตเพิ่มเวล1เวล แต่รอเกือบ 20 นาทีเพิ่ม1เวล กับไอ้พวกนี้หมีก็ skill คล้ายๆเดิมนะครับ ติดแข็งเนาะ เป็นหมีน้ำแข็งที่เอาออกไปนะครับ อันนี้ก็ตุ่นก็ขุดของกระต่ายก็กินนะครับ ส่วนสล็อตที่ผมจำไม่ได้ว่าทำอะไรเนาะ คือแบบว่า สัตว์เลี้ยงก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ อีเวนต์ก็รอกว่าจะทำได้แต่ละอย่างนะครับ ถือว่านานเนาะ คือแบบอีเวนต์เซนยัง ผมว่าอีเวนต์เซนอะ อีเวนต์รอบที่แล้วจำได้ไหม อีเวนต์เซนอะ ก็น่าเบื่อนะ คือมันไม่มีอะไรทำเลยนะครับ ไม่เหมือนรอบแบบรอบนู้นเนาะ อีเวนต์มูนเนาะ อีเวนต์เซนแบบกว่าจะนี้เนาะ กว่าจะแก้นู่นแก้นี่นะครับ โอ้โห แล้วก็ปรับ nerf สัตว์เลี้ยงอะไรไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมว่าเกมอะ มันเริ่มแบบ มันเริ่มจะจุดขาลงละ ถ้าเกิดเจนเดลยังทำอีเวนต์แบบคล้ายๆอย่างนี้นะ แบบผมต้องมารอนู่นรอนี่นะครับ ไม่สามารถแบบ ยัดใส่ทีเดียวได้นะครับ คือแบบลองไปดูช่องอื่นๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับอีเวนต์นี้แล้ว อย่างมากก็ทำอาหารแบบชิ้นใหญ่อะ คือแบบ มันแบบมันไม่มีอะไรเลย อีเวนต์นี้มันไม่ได้สนุกอะไรเลยคุณผู้ชม คือแบบเหมือนเขาเอาใส่มาคั่นเวลานะครับ อาจจะมาอัปเดตหน้าก็ได้นะ อัปเดตหน้าอาจจะอีเวนต์นี้ อีเวนต์อาจจะเก่ง อาจจะสนุกก็ได้นะ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะ แบบมันไม่ค่อยเน้นแบบพวกพืชเนาะ แบบไอ้พวกพืชอะเนี่ย พืชมาใหม่อะคุณผู้ชม เนี่ย พืชมาใหม่อะ ก็ไม่ได้แบบน่าเก็บขนาดนั้นอะ มีต้นไอ้เนี่ย ซูก้าเกต ผมเห็นใน TikTok นะ ทำเป็นผลใหญ่เนาะ แต่ว่าราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ เอ๊ะ หรือว่าแพง ไม่แน่ใจนะครับ เห็นแบบเขาทำใน TikTok ลงนู่นลงนี่นะครับ แต่ว่าก็แล้วทำไมครับ คือเกมนี้นะครับ เงินมันเฟ้ออยู่แล้วนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะไม่ค่อยได้เน้นพวก ผลไม้นะ เขาจะไปเน้นพวกสัตว์นะครับ ตอนนี้มันจะไม่ใช่ไอ้อะไรนะ ไม่ใช่ Grow Garden นะครับ มันจะกลายเป็น Go Animal แล้วนะครับ คุณผู้ชม ดูสัตว์ที่เข้ามาในเกมนะครับ เนี่ย แค่เก็บใส่กระเป๋าอะ คุณผู้ชมดูเลย ดูกระเป๋าผมดิ ดูสัตว์เลย โคตรเยอะอะ คุณผู้ชม คือแบบ ขนาดผมเก็บไม่ค่อยจะซ้ำตัวแต่บางตัวก็ซ้ำเพราะว่า skill มันดีเนาะ มันแบบมันเริ่มไม่ใช่เกมปลูกผักแล้วผมว่ามันเริ่มจะกลายเป็น เกม เลี้ยงสัตว์ละจริงๆนะ คือตั้งแต่เนี่ย Bone Blossom เนาะมันแจก Bone Blossom ทุกคนใช่ไหมปุ๊บแล้วพอแจก Bone Blossom เนี่ยทุกคนก็มีตังค์มีอะไรหมดมีอันนี้มันแบบ ที่เมื่อก่อน candy โกงๆตอนนี้ Bone Blossom แต่ Bone Blossom ก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นทุกคนก็เท่าเทียมผมก็เข้าใจแหละว่ามันก็เท่าเทียมเนาะแต่ว่ามันก็มีส่วนที่มันหายไปคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับคลิปนี้มีอะไรมากครับมาบ่นเฉยๆเนาะ บายแล้วคุณผู้ชม